ลูกค้าเราใช้สไลด์ไหน นะคะสไลด์ไหนในการเกริ่น ละกันก็พี่แต้วเองก็จะ ขออนุญาตนี้เลยเนาะเป็นสไลด์แรกที่เวลานัดแล้วเข้าไปเจอเขา ครั้งแรกจะใช้ทั้งหมด2สไลด์นะคะก็คือสไลด์นี้ก็แนะนำตัวเราก่อน แล้วก็บอกว่าคือ ภาษีเนี่ยถ้าในมุมของลูกค้ามันก็คือรายได้หรือ รายจ่าย ส่วนใหญ่ก็ต้องตอบรายจ่ายใช่ไหม แล้วภาษีสรรพากรเนี่ยหมายถึงภาระหรือตัวช่วยของเราก็ถามลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าก็ ภาระ แล้ววันนี้ค่ะตัวแทนมาบริการภาษีอะค่ะ ท่านคิดว่ามาช่วยหรือมาเพิ่มภาระ ก็ต้องมาช่วยเนาะเพราะส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ค่อยตอบเพราะไม่ค่อยคือกูก็ยังไม่รู้เลยว่า <laughs> จะมาช่วยหรือจะมาเพิ่มภาระกันแน่อะไรเงี้ยเนาะ เราก็ตอบเขาไปแล้วก็บอกว่า Keyman Concept อะค่ะมันมีประมาณนี้ บริษัทอะเพิ่มค่าใช้จ่ายค่ะ ด้วยการซื้อประกันแบบใดก็ได้ เนาะ ให้กรรมการหรือบุคคลสำคัญค่ะ ดอกเบี้ยปันผล เงินคืนไม่เสียภาษี เงินได้บุคคลธรรมดาสักบาท อะไรก็ตามที่ออกมาจากกรมธรรม์นะคะ จะไม่เสียภาษี พอครบสัญญาแล้วเนี่ยผลประโยชน์ ตกเป็นของบุคคลนั้นๆ 100% โดยไม่เสียภาษีอีกเช่นกัน นี้เลยเป็นเหตุผลค่ะที่เจ้าของกิจการส่วนใหญ่เนี่ย ทำประกันคีย์แมน ปกติแล้วอะรายได้เราก็มาจากการขายหรือการบริการถูกต้องไหมคะ แล้วก็ลบต้นทุน ที่เป็นรายจ่าย ซึ่งการจ่ายเนี่ยมี2ประเภทจ่ายทิ้งหรือจ่ายเก็บ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นรายจ่ายที่จ่ายทิ้งไปเพราะมูลค่าทรัพย์สินที่นั่นมันมีแต่ด้อยค่าลง มีแต่เสื่อมค่าลงเนาะ แต่การที่ประกันคีย์แมนเนี่ยค่ะ ที่แต้วได้มาพูดครั้งนี้มันเป็นรายจ่ายเหมือนกันนะแต่มันเป็นรายจ่ายเพื่อเก็บ พอหลังจากนั้น รายได้ลบรายจ่ายแล้วเนี่ย มันก็คือ กำไร ก่อนภาษี เราก็ต้องมาเสียภาษีฐานที่เท่าไหร่คะประมาณ 20% เนาะ เหลือเท่าไหร่แล้วค่อยไปเป็นกำไรสุทธิหลังเสียภาษีแล้วก็ไปเก็บในกำไรสะสม ในส่วนของผู้ถือหุ้น ทำไมต้องเป็นประกันคีย์แมนค่ะ อันดับแรกเลย ต้องการประหยัดภาษี ประหยัดภาษีนิติบุคคล 20% จากเบี้ยประกันแล้วก็ค่าภาษี ออกแทนกรรมการค่ะ ได้2ส่วนได้เงินได้ค่าใช้จ่าย2ก้อน 2 ประหยัดภาษีเงินปันผล 10% ในอนาคต เนื่องจากเบี้ยประกันไม่ต้องถูกนำไปเป็นกำไรสะสม กำไรสะสมน้อย นั่นหมายความว่า เวลา ที่สรรพากรเขาจะแบบเฮ้ยบริษัทนี้ไม่เคยปันผลเลยอ่ะ แล้วดูแล้วกำไรสะสมบวมอ่ะ เขาจะให้ปันผลนะเราก็จะต้องเสียหักหน้าที่จ่าย 10% ทั้งๆที่เราเสียภาษีนิติบุคคลไปแล้ว 20% แต่พอมีค่าเบี้ยประกันคีย์แมนเข้ามา มันก็ทำให้กำไรสะสมเนี่ยมันน้อยลงเนาะ มันก็ลด ภาษีหักหน้าที่จ่ายในอนาคตไปได้ด้วย 10% 3 ประหยัดภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา เพราะค่าลดหย่อนบุคคลธรรมดาสามารถลดหย่อนสูงสุดได้ถึง 300,000 กรรมการส่วนใหญ่จะมีแค่แสนแรกจะไม่ค่อยมีประกันบำนาญเนาะ ก็ สามารถวางแผนได้ตรงนี้แล้วเอาไปลดหย่อนได้เต็มแม็กเต็มสิทธิ์ ข้อที่2ค่ะ ข้อนี้เกิน 90% ที่ตัดสินใจทำประกันคีย์แมนเพราะข้อนี้เลยค่ะ ก็คือต้องการค่าใช้จ่ายที่ถูกต้อง เราก็อธิบายเหมือนเมื่อกี้เลย แต่ว่าอันนี้เป็นสไลด์ที่ให้ลูกค้าเห็นเนาะ สั้นๆง่ายๆ เป็นคีย์แมนไม่ต้องห้ามตาม 65 ตรีวงเล็บ3วงเล็บ13 แห่งประมวลรัษฎากรกรมสรรพากรให้การยอมรับเนาะ พอทำไปแล้วไม่มีปัญหาเรื่องการถูกบวกกลับหรือเบี้ยปรับเงินเพิ่ม แล้วก็ไม่เสี่ยงต่อการถูกดำเนินคดีใดๆเลย เพราะมันไม่ใช่ค่าใช้จ่ายต้องห้าม แล้วก็เป็นรายจ่ายที่มีหลักฐานชัดเจน เพราะใบเสร็จค่าเบี้ยประกันเนี่ย มันชัดเจนอยู่แล้ว ขณะที่ค่าใช้จ่ายบางตัวไม่มีหลักฐานชัดเจน หรือไม่มีรายจ่ายเกิดขึ้นจริงด้วยซ้ำ และที่สำคัญ รายจ่ายที่จ่ายเกี่ยวกับประกันคีย์แมนมันเป็นการเพิ่มค่าขึ้นเรื่อยๆจากมูลค่าของกรมธรรม์ ขณะที่ค่าใช้จ่ายตัวอื่นมีแต่เสื่อมค่าลงค่ะท่าน ข้อที่3ค่ะ ต้องการนำเงินออกจากระบบอย่างถูกต้อง กรรมการที่มีกระแสเงินสดเข้าทุกปีเป็นอีกทางหนึ่งนะเนาะที่จะช่วยลดปัญหาเงินกู้ยืมกรรมการค่ะ ถ้าเราเลือกแบบประกันที่แบบมันมีเงินคืนทุกปี ก็เหมือนเราปันผลกรรมการ ผ่านรูปแบบของประกัน โดยที่ไม่ต้องเสียภาษี 20% แล้วยังไม่ต้องไปเสียภาษีปันผลในอนาคตอีก 10% เนาะ กรรมการได้รับเงินโอนเข้าบัญชีทุกปีค่ะช่วยลดภาษีเงินปันผลเนาะที่บอกไปเมื่อกี้กรรมการได้ประโยชน์เงินคืนจากกรมธรรม์เต็มจำนวนไม่ถูกหักภาษีใดๆเลยวันที่มันครบสัญญา แล้วก็ไม่ต้องไปบวกกลับเป็นรายได้ของบุคคลธรรมดาด้วย ข้อที่4ค่ะต้องการหลักประกันความมั่นคงของธุรกิจ ให้กับใคร ให้กับทายาทแล้วก็ ตัวเองแล้วก็ครอบครัวเนาะ ทายาทอะค่ะ ที่อาจยังไม่พร้อมที่จะเข้าบริหารเพราะยังเล็กอยู่แล้วบังเอิญคีย์แมนเนี่ยก็จากไปเร็วเกินไป การที่มีเงินชดเชย จากประกันเนาะ เป็นทุนประกันชีวิตไม่ว่าจะเป็นทุน10ล้าน100ล้าน สามารถให้เด็กน้อยนี่เนาะเจ้าของธุรกิจในอนาคตเนี่ย บริหารงานได้ต่อโดยมีมืออาชีพมือซ้ายมือขวา ทำแทนไปก่อน ได้ เพราะอะไรเพราะมีเงินที่สามารถที่จะจ่าย ให้เขาอยู่กับเรา 2หากทายาทพร้อมแล้วแหละอายุเยอะแล้วก็คือสามารถแบบบรรลุนิติภาวะแล้วเข้ามาดูแลกิจการได้แล้ว แต่ถ้ากิจการนั้นมี OD อยู่ ก็สามารถนำทุนประกันเนาะที่ได้ไปเคลียร์หนี้สินตรงนั้น ถ้ามี แต่ถ้าไม่มี ลูกจะไม่เครียดเลยค่ะมารับกิจการต่อจะไม่ต้องเครียดว่าเฮ้ยจะทำได้ดีเหมือนคุณพ่อคุณแม่ไหม แล้ว บริหารยังไงยังไม่เป็นเลยจ้างมือซ้ายมือขวาไว้คงเดิมแล้วตัวเองก็เรียนรู้ไปไม่ต้องเครียด เพราะอะไรเพราะมี เงิน support อยู่ตรงนี้แล้วมันก็กลายเป็นมรดกให้กับทายาทด้วย สุดท้ายถ้าไม่เกิดอะไรขึ้นกับคณะกรรมการไม่มีการสูญเสียใดๆเงินครบสัญญาก็กลายเป็นเงินเกษียณอย่างเกษมเนาะเป็นกองทุนอีกก้อนหนึ่งให้กับกรรมการ ข้อสุดท้ายค่ะ ต้องการสร้างสวัสดิการค่ะ เพื่อสร้างแรงจูงใจ และความภักดีต่อองค์กรเนาะรักษาคนเก่งๆที่เป็นระดับผู้บริหาร แล้วก็มีความสามารถให้ไม่ถูกแย่งตัวไปได้โดยง่ายค่ะ 2เพื่อเป็นรางวัลเป็นขวัญกำลังใจเนาะให้กับบุคลากรที่เขาทุ่มเทการ ทำงานให้กับองค์กรมาแบบเสมอมาเนาะด้วยดี และที่สำคัญเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่อองค์กรสู่สากลเนาะสู่แบบว่า เฮ้ยเป็นบริษัทแบบ ที่มีวิสัยทัศน์อะเพิ่มโอกาสดึงดูดคนเก่ง ให้เข้ามาทำงาน ให้กับเราในทีมด้วย อันนี้คือ5ข้อหลักๆที่ นิยมเจ้าของกิจการเนาะและโดยเฉพาะยุคนี้ตัดสินใจทำประกันคีย์แมนถ้าเทียบกันนะคะงบปกติเนาะ กับงบที่ทำประกันคีย์แมน หลักร้อยค่ะเพื่อที่มองเห็นง่าย กำไร100ถ้าไม่ทำก็กำไรก่อนภาษีก็100เสียภาษี 20% กำไรสุทธิ80เนาะ อนาคตเสีย ภาษีหักหน้าที่จ่ายเงินปันผลอีก 10% ของกำไรสุทธิที่ไปสะสมอยู่เนาะก็8บาท นะ เหลือขอโทษนะคะนี้กำไรสุทธิ จริงๆเลยหลังจาก หักไปแล้วเนี่ย72บาทภาษีรวมที่ต้องเสียก็คือ20กับ 8% ก็กลายเป็น 28% แต่ถ้าทำประกัน Keyman 10% นะ 10% สมมติก็คือเนี่ย10บาทเนาะก็เหลือ90ภาษีก็เหลือ18บาท กำไรสุทธิเหลือเท่านี้พออนาคตเงินปันผลเนาะหักในที่จ่ายก็ 7.2 พอรวมแล้วเสียภาษีเท่าไหร่คะแทนที่จะเสีย28ก็เสีย 25.2 อันนี้เหมือนเดิมพูดจะเป็นสไลด์ซ้ำกับเมื่อกี้นะคะแต่เรา present ลูกค้าค่ะ pain point ก็คือภาษีที่จ่ายทิ้งไปอ่ะเป็นสิ่งที่น่าเสียดายเนาะ จ่ายไปปี2ปีก็ไม่เท่าไหร่หรอกแต่เราอะทำกิจการเราก็ต้องการ บริษัทเราจะมาปิดตัวลงปี2ปีมันก็เป็นไปไม่ได้เราก็อยากเติบโตการเติบโตเรื่อยๆกำไรก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ10ปีจะทำให้เราเสียภาษีไปประมาณนี้ เป็น 30-40 ล้านเลยเนาะ15ปี จะเสียประมาณนี้ แต่ถ้า pain point ด้านภาษีก็คือการสร้างค่าใช้จ่าย เป็นหลักที่ไม่ต้องห้ามเป็นหาใบเสร็จไม่ทันเงี้ยหมดปัญหาตรงนี้ได้เลยแก้ได้ด้วยประกันคีย์แมนค่ะ แล้วก็ไม่ต้องมาถูกบวกกับเบี้ยปรับเงินเพิ่มเนาะเพราะมันเป็นค่าใช้จ่ายที่ถูกต้อง
มา
หาได้ทันรวดเร็วแล้วก็
ลอง
ไม่ต้องห้าม
มาไปคุยกัน
ไม่เสี่ยงต่อการ
ไอ้ของ
ที่ต้องไปหารายจ่ายแบบผิดๆที่มันไม่มีเกิดขึ้นจริง
กำไรสะสม
นะคะ
เย็นบริษัท
โซเราก็อธิบายเนี่ยค่ะสไลด์ให้กับลูกค้าพี่แต้วจะไม่อธิบายซ้ำเนาะเพราะว่าเมื่อกี้เราอันนั้นไปแล้วอันนี้ก็จะเป็นของลูกค้าเราก็ให้ลูกค้าดูค่าใช้จ่ายต้องห้ามมีอันนี้ค่ะประมาณ3ข้อปึ๊บปึ๊บปึ๊บบอกเขา
มันขึ้น โครงการใหม่นะนะ
ก็คำนวณอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ผม
ตรงนี้ในส่วนนี้ค่ะถ้าลูกค้าโอเคเข้าใจ concept มีเวลาน้อยก็พี่แต้วก็จะข้ามสิ่งเหล่านี้ไป
บริหาร
นะคะแล้วก็ไปดู สไลด์เขา ที่เป็นแบบเอางบเขาเลยตรงนี้ก็จะไม่ได้พูดนะคะถ้าบัญชีไม่ได้เข้ามาแล้วก็มาคุยแล้วก็ถามละเอียดอะไรเงี้ยเราก็จะนี้ก็จะมีสไลด์สำรองไว้เพื่อเทียบให้เขาดู เทียบให้เขาเห็นว่าอุ้ยฐานภาษีคณะกรรมการสูงอยู่แล้วทำยังไงก็จะเป็นสไลด์นี้เดี๋ยวสไลด์นี้เดี๋ยวส่งให้นะคะ สไลด์ที่เอาไปเสนอลูกค้าค่ะ ฮัลโหล พูดคุยกันบ้างเพื่อที่จะ ดื่มน้ำก่อนแป๊บหนึ่ง ตุ๋ย
ฮัลโหลว่า
<laughs> เงียบกันหมดเลย ฟังไม่หมดจดไม่ทันไปรีเลยนะคะ <laughs> อันนี้เป็น ลูกค้าจริงเนาะ